นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 34 และ 35 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ยิน ส่วนคนที่เข้ามาแล้วเขียนวันที่ในสมุดรอแล้วเปิดแบบฝึกหัดก่อนนะลูก ตอนนี้วางดินสอก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เข้าใจนะคะ ทำในแบบฝึกหัดหน้า 34 และ 35 อ้าวดู มีข้อ 1 ใหญ่และข้อ 2 ใหญ่ หน้า 34 มีข้อ 1 ใหญ่ มีกี่ข้อย่อยลูก 1 ใหญ่มีกี่ข้อย่อย
หนึ่งใหญ่มี ห้าข้อย่อย
ข้อย่อย
มี 5 ข้อย่อย ส่วนหน้า 35 2 ใหญ่แสดงวิธีทำมีกี่ข้อย่อยคะ
สามข้อย่อย
มี 3 ข้อย่อยเก่งมากค่ะ เดี๋ยวมาดูในแบบฝึกหัด ดูในแบบฝึกหัดนะคะ
ค่ะ
การบ้านของเราแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเล่มเด็กผู้หญิงนะลูก ใครยังไม่เปิดเปิดตอนนี้เลย
ค่ะ
ตอนนี้วางดินสอจากสมุดก่อนนะคะ มาดูแบบฝึกหัดก่อนนะคะ แบบฝึกหัดหน้าอะไรคะ หน้า
หน้า 34 35ค่ะ
34 35 ข้อ
อ้าวอีบี ได้มาแล้วเหรอ
1 ใหญ่
ทำผิด
ข้อ 1 ใหญ่
นายไม่เขียนหนังสือ ทำผิด
และ 2 ใหญ่นะคะ
ไม่เป็นไรก็เขียนที่หลัง
หนูอ่านโจทย์ข้อ 1 ข้อ 1 ชาวสวนทำไมคะ
ชาวสวนปลูกต้นมะม่วง
400
2,400
ทุเรียน 2,195 ต้น
ต้น 2,195 ต้น ชาวสวนปลูกต้นมะม่วงมากกว่าต้นทุเรียนหนึ่งต้น
ชาวสวนปลูกต้นมะม่วง 2 ต้น ทุเรียน 2,195 ต้น ชาวสวนปลูกต้นมะม่วงมากกว่าต้นทุเรียนกี่ต้น เอาไปทำอะไรกันคะลูก
ลบกันครับ
เอาไปลบกัน
ลบกันครับ
แต่ในแบบฝึกหัดหนูเห็นไหมคะ เขาเว้นที่ให้หนูตอบแค่บรรทัดเดียว ก็แสดงว่าเราต้องตอบแต่คำตอบอันนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำ แต่เราต้องมาทดในกระดาษของเราเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ใจ
ทดเราจะหาคำตอบไม่ได้หาคำตอบไม่ถูกสมมติสีแดงของ
ค่ะ
krupraew เป็นกระดาษทดเอาอะไรมาลบอะไรคะ 3,000 เท่าไหร่
พัน
3,482
ค่ะ
ลบ 2,195
1,100
182อ้าวหนูคิดในกระดาษทดหนูด้วย คิดในกระดาษทดหนูด้วย
หน่อย
ลบ2,195นะคะ
8 9
2 ลบ8 2ลบ5ได้เท่าไหร่คะ2ลบ5ได้เท่าไหร่คะ
ครับ
ไม่ได้ต้องไปยืม
เจ็ด
ไม่ได้ต้องไปยืม
ต้องมายืมบัตร
ครับ
8เก่งมาก8เหลือเท่าไหร่ล่ะคะ
เหลือ7ค่ะ
8เหลือ7
ครับ
8เหลือ7 2เป็นเท่าไหร่คะ
2ค่ะ
สองครับ
สองครับ
เป็น 12 12ลบ5เหลือเท่าไหร่คะนับ5ไปให้ถึง 12
เจ็ดครับ
7ค่ะ
เจ็ดครับ
7ลบ9ได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดแล้วค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ขอไปยืม หน่อยนะ4เหลือเท่าไหร่
สี่
ยืมสี่ครับ
คะ
ค่ะ
เหลือสามครับ
สามครับ
เจ็ด
4เหลือ 3 7เป็น17
สาม
17ลบ 9ได้เท่าไหร่คะ9นับไป
17
แปดครับ
ให้ถึง 9 9
แปดครับ
8 ค่ะ
10 11 12 13 14 15 16 17กี่นิ้วลูก
แปด
8
แปด
ค่ะ
นิ้วเก่งมาก3ลบ1ได้เท่าไหร่คะ
2ค่ะ
ได้ 2 ค่ะเก่งมาก3ลบ2ได้เท่าไหร่คะ
สองครับ
1ค่ะ
ได้ 1ตอบได้ยังคะ
หนึ่งครับ 1,200
1,287
ครับ
1,287หนูตอบ1,287เลยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ว่ามันเป็น
มากกว่าต้นทุเรียน
คำถามด้านหลังมาด้วยตรงตอบตอบในแบบฝึกหัดหนูเห็นไหมคะหนูยกทั้งโจทย์มาเลยด้านหลัง ตอบว่าอะไรคะชาวสวนทำไมคะ
ปลูกต้นมะม่วงมากกว่าต้นทุเรียน
เขียนตามด้วยนะคะเขียน
ชาวสวนปลูกมะม่วง
พร้อมกันเลยลูก ชาวสวนปลูก
มากกว่าต้นทุเรียน
1,208 ต้น
ต่อ
ต้นมะม่วง
12,000
มะม่วง มากกว่า
ทุเรียน
ต้นทุเรียน 1,287 ต้น เสร็จแล้วข้อหนึ่งใครเสร็จพร้อมครูแพรวแล้วบ้างหนึ่งข้อ
แป๊บนึง
ดิฉันข้อหนึ่ง
แป๊บนึงค่ะคุณแพรขอหาลบโอ๊ย
เราทำ
ไหมคะ
ข้อก็
เอาลบ
ข้อ มีสองข้อแค่นั้นเอง
ต่อไปนะคะ
ของมะม่วง
ต้นทุเรียน
บอกว่า
เป็น
ตัวเล็กเขียนที่เหลือ
หน้า 35นะคะหน้า35เป็นหน้า 35หน้าตรงนี้หน้า 34
บอกให้เขียนตัวเล็ก ไม่ทำทำ
หน้า3แล้วขอลบกระดาษทดออกนะคะจะได้มีที่เขียน หน้า35นักเรียนอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งหน่อยค่ะตึก
วิลลิส
ตึกวิ
มีตึก สูงที่สุดในประเทศ
ลลิส เป็นตึก สูงที่สุดในประเทศ
สหรัฐอเมริกาสูง 1,450
สห รัฐอเมริกาสูง 1,450 ฟุต
CN ประเทศ
และตึกที่
แคนาดา สูง 1,800
ประเทศแคนาดา
ตึกไหนสูงกว่ากัน
แคนาดา
สูงกว่า
805
เท่าไหร่
ตึกใดสูงกว่า
1,815
เท่าไหร่
และ
กว่ากัน
สูงกว่ากันเท่าไหร่
เท่าไหร่
เขาถามกี่คำถามลูกอันเนี้ย เขาถามกี่คำถามคะ
เขา ถาม
ตอบคำถามครับ
เท่าไหร่
สองคำถามว่าตึกใดสูงกว่ากันและสูงกว่ากันเท่าไหร่นะคะ
สองคำถาม
เราตั้งโจทย์มา
อ่านตึกที่สูงกว่าแล้วเอง
คะ ยกมาแต่ตัวเลขได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะลูกต้องยกมาทั้ง
ไม่ได้ครับ
หนึ่งนะ
โจทย์เลยอ้าวเอาโจทย์ไหนตั้งก่อน เอาโจทย์ไหนตั้งก่อนคะ
ตึก CN สูง
ตึก CN ตั้งก่อนนะคะตึก เขียนตามครูแพรวเลยตึก ยกมาทั้งโจทย์เลยนะคะอย่ายกมาแค่ตัวเลขนะคะ
ความเป็น
ตึก CN ตึก CN เป็นตึก สูงที่สุด ในประเทศแคนาดา
มันก็เอารูปมาตั้ง นอกจากนี้
ให้มัน
เนี่ยประโยคนี้ครับ
สูง 1,815 อย่าลืมใส่ฟุตนะลูกใส่ฟุตด้วยหนูอย่าเขียนตัวใหญ่มากนะคะเพราะเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะลูกถ้าใครเขียนตัวใหญ่ไปพื้นที่จะไม่พอนะคะเพราะว่าโจทย์มันค่อนข้างยาวนะลูกนะ
ประโยคนี้
บรรทัดต่อไปเขียนว่าอะไรคะ
และตึกวิลลิสสูงค่ะ
และตึกวิลลิส สูง สุดในประเทศสหรัฐอเมริกานะสูงเท่าไหร่ลูก
1,450
1,450 ฟุตค่ะ
1,450 ฟุตตึก ยกมาทั้งโจทย์นะคะยกมาทั้งโจทย์ของเขาเลยนะคะ ตึกวิลลิส
เดี๋ยวต้องเขียนตัวเล็กกว่านี้หรอก เดี๋ยวเยอะแต่ว่าอันนี้มันตัวเลข
เป็น
ตัวก็เขียนได้อีก
ตึก สูงที่สุด ใครเขียนไม่พอย่อตัวเล็กๆหน่อยนะลูก ในประเทศ สหรัฐอเมริกา สูง 1,450 ฟุต เอามาทำอะไรกันนะคะ
มาลบกันค่ะ
ลบ
เอามาลบ
ลบ
กันครับ
กันนะคะเอามาลบกันโจทย์ขีดเส้นใต้1เส้นคำตอบขีด2เส้นนะคะ หน่วยเป็นฟุตนะลูกข้างหลัง5 ลบ 0ได้เท่าไหร่คะ
ห้า
5 ลบ 0 ได้ 5 ครับ
5 ลบ 0 ได้ 5นะคะ1 ลบ 5ได้เท่าไหร่คะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ทำยังไงลูก
ได้ครับต้องไปยืม 8
ไปยืมเพื่อน
ยืมแปดค่ะ
แปด
ไปยืม8 8แล้วขอยืมหน่อยนะ8เหลือเท่าไหร่คะ
1ครับ
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
7 1เป็นเท่าไหร่คะ
11ครับ
11 ค่ะ
1 เป็น11 11 ลบ 5 ได้
11 ครับ
หกค่ะ
เอ็ดลบ
6ครับ
ได้หก
6นะคะคิดเร็วแล้ว7 ลบ 4ได้
เจ็ด
สามค่ะ
สี่ได้สามค่ะ
3นะคะข้างหน้าเขียนว่าอะไรข้างหน้าอย่าลืมเขียนโจทย์ข้างหน้า
ตึกใดสูงกว่ากัน
ตึกอะไรคะ ตึกอะไรสูงกว่า
การและสูงกว่ากันเท่าไหร่
แต่เรารู้แล้วว่าตึกอะไรสูงกว่า 1,800 กับ 1,400 เนี่ยอะไรสูงกว่าคะ
ตึก CN สูงกว่าค่ะ
เก่งมากค่ะโรตึก CN
ก็เป็น8,000
ตึก CN สูงกว่า ตึก วิลลิสนะคะวิลลิส เสร็จแล้วตอบเลยไหม ตอบเลยนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วเรายกอะไรมาตอบลูกคำถามของเขาด้านบนยกอะไรมาตอบ
CN สูงกว่า
ตึก
ตึก
N
เอ็น
สูงกว่า และอะไรคะ และสูงกว่ากัน เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
365 ฟุตค่ะ
365เลขไทยหรืออารบิก
เลขไทยครับ
ไทย
เลขไทยนะลูกตรงตอบตอบใส่เลขไทย เส้นใต้ลูกไม่ต้องขีดเพราะไม่ได้ทำในสมุดอันนี้ทำในแบบฝึกหัด เสร็จแล้วในแบบฝึกหัด krupraew ทำให้ดูอย่างละหนึ่งข้อ ต่อไป ไหวไหมคะสองหน้านี้
ไหว
เอาในสมุดอีกไหมลูก
ไม่ค่ะ
เอาอีกไหมคะ
ค่ะไม่เอาแล้วครับไม่เอาค่ะ
ใครเอายกมือ
ไม่เอา
แต่
ไม่
ใครเอา
ครูแพร
เอาค่ะ
ยกมือ
ไม่เอา
ใครไม่เอายกมือ ใครไม่เอายกมือ ไม่เอาเยอะกว่า ไม่เอาเยอะกว่าคุณยาย
ไม่เอาดีกว่า
คุณยายเอาเพิ่มไหมคะให้คุณยายเพิ่มคนหนึ่งไหมคะ เดี๋ยว krupraew ให้เพิ่มอีกสองข้อ ตกลงเอาหรือไม่เอาเพิ่มลูกเปิดไมค์หน่อย
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
เอาเพิ่มค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เพิ่มแต่ว่า krupraew ฝากคนที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมผมสวยด้วยความสะอาดส่ง krupraew ส่งอีกงานหนึ่งได้ไหมคะใครยังไม่ได้ถ่ายรูปตอนสั่ง
ขนมปังส่งแล้วครับ
แต่คนส่งแล้วก็ในแบบฝึกหัดสองหน้าเหมือนเดิมแต่ใครที่ยังไม่ได้ส่งทำแบบฝึกหัดสองหน้าเสร็จแล้วถ่ายรูปสระผมส่ง krupraew ในอัลบั้มกิจกรรมผมสวยด้วยความสะอาดได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคมีใครสงสัยถามอะไรไหมลูกวันนี้ให้การบ้านแค่สองหน้าทำได้ไหมคะ
ครับ ได้
ได้ค่ะ
ทำได้นะคะ วันนี้สอง
ได้
ค่ะ
หน้านะลูกในสมุดไม่ให้เพิ่ม ดีไหมคะ เพราะว่าวันนี้หนูตั้งใจเรียนทุกคนเลย krupraew เลยให้การบ้านน้อยหน่อยนะคะ อ่ะ
ได้เรียนว่าบวกกัน
มีใครสงสัยไหมถ้าไม่มีแล้ว ไว้พบกันวันจันทร์หน้านะลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
มาสร้างอัลบั้มไปให้ครูแบบ เดียวนะลูกวันนี้นะ เขียนลายมือสวยๆนะลูกแล้วถ่ายชัดๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ